อยากให้เธอได้รู้
ชา
อยากให้เธอลองเฮ้
ชา
รายการนี้เป็นรายการตลก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกับดาวอีกแล้วนะคะที่ Dujdow Channel ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะดาวเพิ่งกลับมาจากเกาหลีค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าเป็นธรรมเนียมนะคะจะมาเห่อของให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าดาวเนี่ยซื้ออะไรมาบ้างนะคะแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะคะดาวไปกับทริปอิทูดี้มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอิทูดี้ไม่ได้ในทริปนี้นะคะเซตนี้เลยค่ะนี่ก็จะเป็นเหมือน chart product นะคะว่าเฮ้ยอิทูดี้มีอะไรน่าซื้อบ้างตัวใหม่ที่ออกมานะคะเป็น Annie Cushion ค่ะนี่ ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Annie Cushion All Day Perfect ตรงนี้เขาก็ทำใหม่ด้วยถ้าเป็นพัฟฟองน้ำมันก็จะเป็นฟองน้ำสองด้านเลยใช่ปะแต่เนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบมีกิมมิคเป็นแบบหนังด้วยสวยดีซึ่งสีนี้คือสีเบอร์3นะเราน่าจะใช้ได้นะเพราะว่าเบอร์3ของเกาหลีก็คือสีที่เป็นเบอร์1ของประเทศไทยไปค่ะมีนี่เลยเป็น Single Eye Shadow นะคะ Look at my eye Cafe นี่เลยได้สีที่ชอบมาด้วยนะคะก็คือสีส้มนะเราชอบทาตาแต่งหน้าสีส้มนะคะก็มีอันนี้สีนี้สวยมากเป็นสี OR 204นะมันออกแนวน้ำตาลน้ำตาลทองสวยๆหรูๆสวยเนาะสวยเนาะแก
มาก
pigment มันก็จะแบบไม่ได้แน่นแบบแน่นเวอร์มันก็จะมีความแบบเกาหลีอะคือ
เวงเวง
เนื้อมันจะ frost แบบเบาๆอะแล้วแต่ว่ามันก็เงาอะสวยใช้ได้ค่ะนี่ค่ะต่อไปค่ะเป็นอายไลเนอร์ค่ะ Super Slim Proof Brush Liner นะคะเส้นเล็กมากแค่ 1.5 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง นี่ ดูดิเส้นเล็กแบบเล็กมากเวอร์แล้วข้อดีของมันก็คือการที่มันเส้นเล็กขนาดนี้มันจะสามารถทำแบบ inner liner ได้แบบ
เอออินอะไร
เล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันสามารถจะจิ้มเข้าไปได้หรืออยากจะมีไฝก็สามารถทำได้อะไรอย่างงี้
เขียนเอาไว้วาด
กิมมิกเบาๆต่อไปเป็นตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะ Play 101 Stick นะคะตัวนี้เลยเนาะอันที่เราได้มานะคะเป็นเบอร์2ค่ะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือ Contour Duo ค่ะนี่สีเข้มนะคะแล้วก็มีอีกด้านนึงเป็นสีอ่อนนะคะซึ่งก็นั่นแหละวิธีการใช้งานก็คือเหมือนเขียนลงไปใช่ไหมใช้ด้านเข้มมาเขียนเป็นกรอบหน้าเพื่อที่ให้หน้าเรามันดูมีมิติขึ้นแล้วก็ใช้ด้านอ่อนตรงนี้ทำเป็นเหมือนไฮไลท์ใช่แล้วก็มันก็สามารถเป็นทั้งรองพื้นทั้งคอนซีลเลอร์ได้เพราะมันเป็นเนื้อ creamy แบบเนื้อครีมหน่อยๆอะไรเงี้ย
เดินง่ายไหม
ที่ work ที่สุดคือการทำเป็นไฮไลท์บริเวณแบบ ที่เราอยากให้มันแบบโดดเด่นให้มันดูแบบพุ่งอะนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื้อด้านไม่ใช่เนื้อไฮไลท์ที่มันแบบเป็นช่วยกระจายแสงนะคะอันนี้แค่แบบเพิ่มมิติให้กับใบหน้าเฉยๆก็โอเค เกลี่ยง่าย ชุ่มชื้นอะไรประมาณนี้ อันหนึ่งก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวที่ขายดีและยอดฮิตที่สุดตั้งแต่เราเด็กๆกันแล้ว Tint Dear Darling Tint นะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามาทำเป็นแพ็กเกจใหม่นะคะเราก็ได้เบอร์ OR 204 มานะคะซึ่งเป็นสีส้มสดๆแบบนี้เลยนะคะก็เอาไว้ทาแก้มก็ได้ทาปากก็ได้อย่างนี้สวยงามจบกันไปที่เซตแรกแล้วนะคะเซตต่อไปค่ะอันนี้คือภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่ามีความ cute มากๆทั้งหมด20 เคส 20 สีเลยสามารถ DIY ระหว่างปลอกกับลิปสติกได้ทะดา มีความน่ารักมากคือดำมีทั้งหมดทุกอัน20 อัน 20 สีเลยทั้งลิปสติกทั้งปลอกเลยซึ่งมีความแบบตื่นเต้นมาก <laughs> คือเพื่อนนั่งอยู่ข้างหลังเลยเพื่อนตื่นเต้นมาก นอกจากนี้เราก็จะมีนี่อีกดู happy สุดอะไรสุดนี่นะคะซึ่งสีที่เราชอบที่สุดนะคะจะเป็นสี PK003 นะคะ
เอ้ยอันนี้
นี่เลยอันนี้นะคะเป็นการ DIY ระหว่างปลอกกับลิปสติกของดาวเองตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ PK003 อย่างที่ดาวบอกว่ามันสวยนี่นะคะจะทาให้ดู
ชอนซงอีมากเลย
คือลิปตัวเนี้ยเนื้อมันจะมีความแบบฉ่ำๆ gloss gloss เบาๆคือเหมือนเป็นลิปบาล์มที่ออกสีนะคะปากฉ่ำสุขภาพดีกันไปนะแต่ว่าถามว่าติดทนไหมมันก็ไม่ได้ติดทนนานขนาดนั้นคือมันก็ต้องเติมบ่อยๆนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ลิปสติกที่เป็นเนื้อที่ติดทนอ่ะคือเหมาะมากสำหรับคนที่ปากแห้งแนะนำมากให้ดูกันอีกทีมีคนกรีดร้องอยู่ข้างหลังนี
ไอ้เหี้ยโคต่ รฉ่ำอ่ะโคตรฉ่ำอ่ะเท่าไหร่วะ
ดาวก็ซื้อมาเองเหมือนกันนะคะนี่จะเป็นแบบ ปลอกเฉยๆนะคะแล้วก็มีลิปสติกมันจะเป็นแบบนี้นี่
เอามาใส่แค่ปอกนี้ มีอันเนี้ย
นะคะเราสามารถซื้อปลอกสีที่เราชอบลายที่เราชอบนะคะมาใส่ได้แบบนี้เลยนี่
เฮ้ยดีดีดี
อย่างนี้นะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
นี่นะก็เอานี้ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปนี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะแค่นี้ค่ะมันก็เป็นลิปสติกในรูปแบบของเราแล้วเย้ปรบมือ ไม่เสีย
marketing นี้ดี
มีหน้าม้าด้วยตัวต่อไปค่ะเป็นของ Etude นะคะที่ดาวได้ไปช้อปปิ้งที่ Flagship Store ของ Etude มาเนาะนี่นะคะที่ชอบมากๆตั้งแต่เห็นรูป teaser แล้วว่าเขาจะวางขายนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องแบบ glitter วิ้งดีงามมากแน่ๆพอได้มาลองแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าที่คิดคือมันวิ้งมันแบบสวยอะ่ะนี่นะคะสีที่เราเลือกมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด3สีค่ะก็จะมีสีฟ้าสีออกทองแดงน้ำตาลทองแดงหน่อยๆนะแล้วก็เป็นสีขาวนะคะซึ่งทุกอันวิ้งดีงามมากโอเคเดี๋ยวเราจะลองเนื้อให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะคะเอาสีที่เราชอบที่สุดก่อนละกันเป็นสีนี้เนาะ นี่เลย นี่นะคะมันจะเป็น glitter pigment แบบนี้นะคะถ้าถามว่าไปที่ซื้ออะไรดีนะ แนะนำเลยค่ะเป็นอันนี้เลยค่ะ pigment glitter นี้ค่ะต่อไปค่ะอยู่ในคอลเลกชัน Wonder Fun Park เหมือนกันนะคะซึ่งคอลเลกชันนี้ต้องบอกว่ามันน่ารักแทบจะทุกสิ่งอย่างเลยนะคะตัวนี้ก็ด้วยเช่นกันนะเป็นอายแชโดว์แบบตลับนะคะแบบนี้เลยนะคะมีทั้งหมดด้วยกัน9สีนะคะใน1ตลับนะคะก็เป็นสีที่เขาคิดมาแล้วว่ามันแบบ อยู่ด้วยกันแล้วมันจะสวยงามนะคะซึ่งมันก็มีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ glitter เลยสำหรับ palette นี้นะคะมันก็จะมีสีที่ดาวชอบมากคือสีนี้เป็นออกแนวโทนแบบสีทองแดงหน่อยๆประกบคู่กันมากับสีม่วงที่เป็น glitter ในส่วนของตรงนี้นะคะแล้วก็มีสี matte matte ด้านๆตรงนี้ด้วยนะไว้คัดเบ้าก็สวยงามดีตัวนี้นะคะดาวก็เอาไว้ทำใน how to ที่เห็นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวหลังจากดูคลิปนี้จบนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปดูคลิป how to ของดาวได้เลยนะคะว่าแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยเป็นยังไงนะคะก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะมาคู่กับลิปสติกตัวนี้ค่ะเป็นสีที่ดาวทาอยู่ก่อนทาลิปสติกเมื่อกี้นะคะอันนี้เป็นสีเบอร์ OR 212นะคะเป็นสีที่สวยมากเป็นสีออก coral แบบเจ็บๆจี๊ดๆนิดนึงทาแล้วก็ดูสดใสดูไม่ป่วยดีนะคะอีกอันนึงอยู่ในคอลเลกชันเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นสีออกแนวแบบส้มๆแดงๆออกแนวไปทางสีชมพูมากกว่านี่เลยเป็นแบบนี้เลยนี่นะคะ ก็จะแสบซวงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะสีมันสดกว่า คอลเลกชันนี้เหมือนกันเป็นสีออกแนวชมพูแบบบานเย็นนะคะนี่ เจ็บจี๊ดๆนะเจ็บจี๊ดๆนะ แล้วก็ยังมีตัวนี้ค่ะที่ดาวซื้อมานะคะในคอลเลกชันนี้นะคะก็คือขนตาปลอมค่ะเป็นรุ่น Volume นะคะของ Wonder Fun Park นะคะก็ติดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ติดอยู่นะมันก็จะเป็นแบบ เบาๆ feel เบาๆไปในวันสบายๆนะคะแล้วก็มีอีกอันนึงคืออันนี้ที่เราเลือกซื้อมาเป็น Etude My Beauty 2 ตัวนี้นะคะเป็นเบอร์ 03 นะคะคือมันจะมีความเก๋ตรงที่ว่าขนตามันจะเป็นแบบเฉี่ยวไปข้างๆอ่ะดูนี่แบบนี้หางตาแบบเฉี่ยวดูเปรี้ยวเยี่ยราดมากยิ่งขึ้นตัวสุดท้ายของ Wonder Fun Park แล้วนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะที่ฮือฮามากก็คือนี่เลยเป็นที่ปัดแก้มนะคะประหนึ่งก็เป็นไฮไลท์และ blush on รวมกันนะคะเพราะว่าปัดออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เชิงว่าเงาไปทั้งหมดซะทีเดียวแต่มันจะให้ลุคที่แบบว่าเหลือบๆนะนี่นะคะอันนี้คือปัดวนๆรวมกันออกมามันก็จะได้แบบเป็นประมาณเนี้ยแบบเหลือบๆมุกๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังมีสีนี้เขามีทั้งหมดด้วยกัน2สีนะคะเป็นแบบนี้นี่เลยนะคะซึ่งสีเนี้ยมันก็จะออกสีมากกว่าเป็นออกแนวสีส้มกับสีชมพูผสมกันซึ่งสามารถปัดแยกได้หรือว่าปัดวนรวมกันก็ได้นะคะนี่เห็นป้ามันจะแบบไม่ได้ออกสีเยอะนะแต่ว่า มันจะแบบมุกๆแบบเหลือบๆต่อไปค่ะสิ่งที่เราได้มานะคะก็คือนี่เลยค่ะเป็นอายแชโดว์นะคะซึ่งสีเนี่ยแซ่บมากเจ็บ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 ซวงมากนะคะสีนี้เป็นสีออกแนวส้มนีออนหน่อยๆนะคะซึ่งนี่แหละมันอยู่บนเปลือกตาของดาวนะคะนี่เลยถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยสีเจ็บขนาดนี้แต่ทำไมยังแต่งออกมาแล้วมันยังแบบไม่ได้ดูแบบแปลกประหลาดมากก็ไปดู how to ค่ะสีนี้สวยมากเหมาะกับซัมเมอร์มากที่สุดในโลกต่อไปค่ะยังไม่หมดค่ะกับ Etude นะคะก็ยังได้ลิปสติกมาอีกนะคะซึ่งเหตุผลที่ซื้อตอนนั้นคือสวยว่าก็เลยซื้อมาแค่นั้นเองรุ่นที่เราซื้อมานะคะก็จะมีรุ่นนี้เลยค่ะตัวนี้นะคะเป็นเหมือนลิปบาล์มเป็น balm บวก color tint นะคะจะมี2แบบใน1ด้านนะคะด้านหนึ่งมันจะเป็นลิปบาล์มนี่เห็นป่ะสีเหลืองมันจะเป็นลิปบาล์มค่ะและอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ matte ค่ะทุกคนเรานะคะสามารถทารวมกันก็ได้แบบนี้คือทาแบบนี้เลยเนี่ยจิ้มลงไปใช่ป่ะแล้วก็แบบค่อยๆ blend blend นะคะหรือว่าเรานะคะจะทา balm ลงไปก่อนนะคะเพื่อให้ปากชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ทาสีเนื้อ matte เนี่ยทับตามลงไปนะคะมันก็จะให้ลุคที่แบบว่าเห็นสีปากชัดนะคะแต่ว่าปากของเราเนี่ยก็ยังชุ่มชื้นไม่แห้งตึงนั่นเองตัวต่อไปค่ะนี่เลยค่ะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดาวชอบมากๆตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Lip Rich Vivid Tint นะคะซึ่งอ่ะให้ดูก่อนว่าเนื้อมันเป็นยังไงเหมือนแบบ gloss เบาๆ แต่ pigment แน่นมาก ทาลงไปแล้วแบบฉ่ำสีที่เราเลือกมาก็เป็นสีนี้นะคะด้วยความที่เป็นคนที่ชอบลิปสีส้มอยู่แล้วก็จะแบบมีลิปสีส้มเยอะเยอะแล้วเยอะอีกเยอะแล้วเยอะอีกอ่ะเราจะทาให้ดูนะคะมันเป็นแบบนี้นี่เลยที่ชอบเพราะว่าแบบคือทาไปแล้วแบบสีมันชัดมากมันคือเนื้อครีมที่แบบมันไม่แห้งมันชุ่มฉ่ำอ่ะมันเหมาะกับคนที่แบบปากแห้งปากลอกอ่ะแล้วสีมันก็ชัดเดียสวยสวย อ่ะต่อไปค่ะนี่เลยอันนี้คือซื้อมาเล่นโดยเฉพาะคือมันน่าเล่นมากวู้วู้วู้ baby อย่างงี้มันคือ plumping tint ค่ะนี่เป็น lip gloss ที่เป็นช่วยทำให้แบบปากดู plumping ดูแบบอวบอิ่มดูแบบ เหมือนเด็กอะไรเงี้ยคือที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าอยากได้ลุคที่เหมือนแบบว่าปากเงาเงาวาวตาวาวด้วยความที่ลิปมันเป็นลิปกลอสแล้วแบบทำให้ออกสีจางๆหน่อยๆดูใสๆ clean clean ลุค clean clean อะไรอย่างงี้ เนี่ยมันจะให้ลุคแบบเห็นว่ามันเงา มันเงากว่าตรงอื่นนะเห็นว่ามันจะดูแบบ งี้อาจจะทาแค่ตรงกลางปากก็ได้นะหรือว่าทาให้ทั่วทั้งปากเลยแต่ว่าก็ควรทาแค่กลางปากพอเพราะว่าแบบมันจะดูแบบ ทาโออิ่มตรงกลางพอทาไปเสร็จแล้วมันจะแบบ feeling เย็นๆด้วยนะกลิ่นของมันจะเป็นแบบคล้ายๆกลิ่นเมนทอสอะแล้วพอทาไปแล้วมันจะแบบ ค่อยๆค่อยๆเริ่มรู้สึกว่าแบบมันเย็นขึ้นเย็นขึ้นเรื่อยๆถ้าช่วงไหนที่หิมะตกนี่คือแบบต้องเอาเสื้อคลุมมาคลุมเลย เราเล่นไม่ใช่ ต่อไปค่ะอีกรุ่นหนึ่งค่ะรุ่นนี้ก็ดีไม่แพ้กันแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น gloss เลยคือรุ่น Dear Darling Tint นั่นเองมันจะออกแนวแบบ gloss ที่ออกสีแล้วคือถ้าเรากินหรือว่าอะไรที่มันหลุดไปแล้วมันก็ยังคงติดอยู่ที่ปากของเราอันนี้คือดีงามแต่ว่าอีรุ่นเนี้ยคือมันจะไม่ได้ติดอยู่ที่ปากของเรานะแต่ว่ารุ่นเนี้ยคือยังคงแบบถ้ากินไปแล้วยังคงมีสีติดอยู่ที่ปากของเราตัวต่อไปค่ะเป็นนี่เลยค่ะเป็น Hair Perfume Mist นะคะเป็นสเปรย์ฉีดผมค่ะนี่ให้มันแบบว่ามีแบบผมฉันเป็นแบบนางเนื้อหอมอะไรอย่างนี้แบบฉีดลงไป หอมค่ะอยู่ดีก็อ้าวหอมเฉยเลยต่อไปค่ะเป็นนี่เลยนะคะที่ล้างแปรงค่ะเราเชื่อว่ามันเป็นรุ่นที่ขายดีมันเพราะว่ามันถูกและดีสำหรับใครหลายๆคนนะคะก็มีนี่ค่ะนี่ค่ะเป็นที่แบ่งน้ำหอมนะคะแล้วก็ซื้อมาตัวนี้ค่ะมันคือเครื่องตีฟองค่ะ Bubble Maker เป็นเครื่องตีฟองสำหรับที่ล้างหน้าแล้วก็เอาโฟมมาใส่ในนี้แล้วเราก็ตีนี่มันก็จะค่อยๆฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาฟูขึ้นมาแล้วก็จะได้ฟองโฟมที่หนานุ่มนะคะแล้วก็มาล้างหน้านั่นเองมาแล้วมาแล้ว เราใส่โฟมล้างหน้าที่เป็นแบบเนื้อครีมลงไปก่อนที่มันสามารถที่จะกลายเป็นวิปโฟมได้นะคะแล้วก็ปั๊มปั๊มลงไปสรุปว่าเฮ้ยมันก็เป็นว่ะนี่ไงมันก็แน่นอยู่นะดูสิกลายเป็นแบบฟองโฟมเนื้อแน่นเฉยเลยคุ้มเงินแล้วเนาะตัวนี้นะคะเป็นสำลีประเภทที่มีรีมูเวอร์อยู่ในก้านอยู่แล้ว oh amazing มันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วมันก็จะมีเนี่ยรีมูเวอร์อยู่ในนี้ซึ่งความดีงามของมันก็คือว่าเราไม่ต้องพกรีมูเวอร์ขวดหนึ่งไม่ต้องพกสำลีอย่างหนึ่งเราพกแค่นี้ค่ะคุณนี่สำหรับเวลาใช้นะคะก็นี่เลยพอเวลาที่น้ำในก้านเนี้ยมันหยดลงมาแล้วนะคะก็สามารถแต้มได้เลยเนี่ยคือทาเช็ดเช็ดเช็ดส่วนเกินมันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ทาไลเนอร์แล้วแบบตาเป็นแพนด้าทาอะไรก็เป็นแพนด้าระหว่างวันอะไรเงี้ยก็คือสามารถพกตัวนี้เนี่ยเปิดปุ๊บออกมาใช้เช็ดปั๊บได้เลยสะอาดเลยสวยเลยตาเราก็จะไม่แพนด้าอีกต่อไปต่อไปค่ะอันนี้ได้มาจาก Etude นะคะตัวนี้ค่ะมันคือ Dashing Diva ค่ะเป็นเล็บปลอมที่ดาวโปรดปรานมากปลื้มสุดๆนะคะซึ่ง Dashing Diva เนี่ยเขามา X กับ Etude นะคะมันเป็น Limited Edition ที่ขายที่ Etude House เท่านั้นนะคะซึ่งลวดลายของมันเนี่ยน่ารักมากดูสิดูลายของมันสิแตงโมแตงโมแตงโมอย่างเงี้ยตัวนี้ก็แบบตะมูตะเมียน่ารักอะความแบบเป็นลายสกอตเบาๆกับมีแบบ smiley น่ารักไปอีกถ้าอยู่ที่นู่นนะคะก็ตกอันละประมาณ300กว่าบาทเท่านั้นนะคะก็จะถูกกว่าที่ไทยหน่อยแต่ว่าที่ไทยนะคะก็ไม่มีลายนี้ขายจ้า หมดจาก Etude แล้วนะคะเรามาดูที่แบรนด์ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะซึ่งนี่เลยเราได้ตัวนี้มาค่ะเป็นของ Innisfree ค่ะด้วยความที่ไปอยู่ที่นู่นแล้วแบบเฮ้ยหน้าเริ่มแบบผื่นขึ้นเริ่มนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบมีรอยแดงซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยากได้ครีมอะไรที่มันแบบป้องกันการแพ้อะก็เลยลองซื้อมาดูนะคะเป็นตัวนี้นะราคาประมาณตีเป็นเงินไทยประมาณ600กว่าบาทนะคะตัวนี้เป็นป้องกันไม่ให้แบบมันแพ้แล้วก็ช่วยลดรอยแดงอะไรประมาณนี้นะคะก็อันนี้ก็ซื้อมาลองใช้ดูนะแต่ว่ามันก็โอเคนะเป็นเนื้อครีมที่แบบเหมือนช่วยความชุ่มชื้นเฉยๆอะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเนื้อครีมที่บริสุทธิ์ที่แบบเฮ้ยทาแล้วมันไม่แพ้ก็แบบโอเคแล้วอะค่ะตัวนี้นะคะเป็น Innisfree Jeju Lava Sea Water Essence นะคะตัวนี้เนี่ยมันก็มีส่วนผสมของน้ำแร่จากภูเขาไฟจากเกาะ
เชจู
เจจูซึ่งมันจะช่วยเรื่องของริ้วรอยด้วยแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยแบรนด์ถัดไปนะคะก็คือนี่เลยนะคะ Moonshot ค่ะนี่จะบอกว่า Moonshot จะเข้ามาขายในไทยแล้วค่ะช่วยกรี๊ดกันหน่อยค่ะเฮ้ คือแบบ จ้าง10เล่นให้100จังเงี้ย Moonshot เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราชอบคือเครื่องสำอางเขาว่ามีความที่ใช้ดีนะแต่ละตัวแต่ละลายแต่ละ Product อะเนื้อดีสีสวยซึ่งตอนที่ดาวเข้าไปดูอะมันก็จะมีแบบ Product ที่ออกมาใหม่นะคะซึ่งดาวก็ได้เลือกซื้อมาด้วยนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็น cream paint นะตัวนี้เป็นลิปสติกเนื้อ creamy ที่ออกสีชัดเจนมากและสีสวยมากดูสีเลือกซื้อสีส้มมาอีกแล้วมีความซื้อซ้ำนี่ แบบอย่างตัวนี้ดาวก็ชอบนะชอบด้วยความที่หนึ่งเลยคือด้วยความที่มันเป็นเนื้อจิ้มจุ่มใช่ป่ะมันก็จะทาง่ายเกลี่ยง่ายแล้วก็คือเนื้อของมันอะค่อนข้างที่จะแบบดีคือ ทาไปแล้วมันแบบไม่ได้แบบแห้งแครกอะมันมีความชุ่มชื้นมีความแบบเป็นเนื้อครีมที่สีแบบชัดแน่นชอบมากนะคะสีที่เราเลือกมานะคะเป็นสี M118 นะคะ Red Mellow นะคะแล้วก็ซื้อมาปุ๊บก็ได้ตัวแถมมาอีกอันนึงเป็นไซส์เล็กนะคะแต่ดันชอบสีนี้มากกว่าเพราะว่าสีนี้เนี่ยมันออกสีส้มมากกว่าอันนี้จะแบบออกแบบแดงๆหน่อยๆนะเดี๋ยวจะทาสีนี้ให้ดูด้วยนะคะสี M211 นี่ค่ะ
โตเลย
เนี่ยมันจะออกแบบส้มที่ออกแนวโทนสว่างนิดนึงซึ่งทาแล้วหน้ามันจะแบบไบรท์มากดูแบบไม่โทรม โอเคนะชอบปลื้มมันดีอ่ะแบบชอบอ่ะอยากให้ทุกคนได้ลอง
อยากให้เธอได้รู้
ชะ
อยากให้เธอลองเฮ้
ชะ
รายการนี้เป็นรายการตลกนะคะ
ต่อไปค่ะของ 3CE นะคะเราได้ตัวนี้มาเป็น brush cushion ที่ออกมาใหม่นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะคนอื่นฝากซื้อค่ะแล้วก็เลยจะไม่แกะนะคะแล้วได้โชว์เฉยๆว่าเราได้มาแล้วค่ะนี่ ถัดไปนะคะก็คือตัวนี้เลยคือจริงๆแล้วมันเป็นรุ่นเก่าใช่ป่ะแต่ว่าด้วยความที่ยังชอบอยู่ยังชอบรุ่นนี้มากๆอยู่ที่มันเป็น Autumn Collection หรือเปล่าไม่แน่ใจคือมันออกเป็นสีแบบน้ำตาลที่มันจะมีลิปสติก5สีที่ทุกคนแบบกรีดร้องทุกคนต้องแบบได้ทุกคนต้องแบบตามหาซึ่งอายแชโดว์ตัวนี้รอบแรกก็โซเอาไปเหมือนกันจนต้องเนี่ยกลับไปที่เกาหลีอีกรอบนึงแล้วค่อยไปแบบโกยมาและก็ได้มันมาแล้วดีใจมากๆโหมีเสียงเอฟเฟกต์นี่เลยความดีงามของมันก็คือเนี่ยมันจะแบบเป็นอายแชโดว์ที่ตลับเดียวแต่มี3สีอยู่ในนี้มีความไล่สีกันก็พกพาง่ายแล้วก็คือทาลงไปบนเปลือกตาใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีแบบกับเพชรมันจะแบบเงาๆหน่อยๆสวยดีต่อไปอันนี้ค่ะมันจะเป็นสีด้านอันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีที่มีกับเพชรก็ไม่เหมือนกันไงก็เลยต้องซื้อมา2อันเข้าใจไหมจะบอกว่านี่คือซื้อจนได้กระจกฟรีเลยคือทุกคนฝากซื้อเยอะมากจนแบบเอาพนักงานก็เอาไปเลยค่ะกระจกนี่ค่ะแถมให้อยู่ดีนางก็แบบยัดใส่ถุงลงมาเลยตอนแรกถามนางนี่ก่อนนี่ให้ฟรีเหรอคะนี่เครียดๆไปก่อนใช่พอเขาบอกว่าอ๋อ free free it's free อย่างเงี้ยก็ อ๋อ thank you <laughs> ไปค่ะอย่างสุดท้ายแล้วค่ะก็คือนี่เลยค่ะนี่เป็นมาร์คหน้านะคะที่อันเนี้ยคือด้วยความที่เขาบอกว่ามันเป็น bubble mask เป็นโซดา brighten fruit นะคะซึ่งตอนแรกที่เห็นนะก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบมาร์คป๊อกแปะนึกออกปะเฮ้ยมาร์คไปแล้วแบบมันจะฟูปะวะอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองซื้อมาดูซึ่งตรงเนี้ย มันก็มีรูปว่ามันจะแบบฟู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 นะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าแบบมาไปแล้วมันจะฟูไหมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากรู้นะคะก็คือเข้าไปรอดูได้ในแฟนเพจ Dujdow เลยนะคะ Dujdow แฟนเพจนะคะเดี๋ยวถ้าได้ลองใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอย่างแน่นอนคือตัวนี้เลยค่ะนี่เลยเป็นมาร์ค Avenger ค่ะเป็นมาร์คที่เป็น character ค่ะโอเคเราออกเสียงถูกแล้วเนาะครั้งที่แล้วคือไปเกาหลีกลับมาแล้วแบบเอาเดาเสียงว่า character นี่คือแบบมีคนคอมเมนต์เยอะมากนะว่าแบบออกเสียงผิดค่ะแล้วออกเสียง character นะคะโอเควันนี้ดาวก็ออกเสียงให้ดูนะคะให้ทุกคนสบายใจ character ค่ะโอเคนะคะทุกคน <laughs> ตัวนี้นะคะมันก็จะแบบแกะมาปุ๊บมันก็จะมีหน้า Iron Man อยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็แปะไปที่หน้าของเราปุ๊บแล้วก็จะกลายเป็น Iron Girl ค่ะแต่ถ้าผู้ชายแปะก็จะเป็น Iron Man ค่ะอันนี้ก็ไม่แพงนะแผ่นละประมาณแบบ40-50อ่ะประมาณนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะของที่โกยมาจากเกาหลีเนี่ยก็คือหมดเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เนี่ยได้โอกาสแบบว่าจัดระเบียบด้วยการที่เอามาเผยเพื่อนได้ดูแล้วนะคะถ้าใครที่ชอบเนี่ยก็คืออย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อรับวิดีโอใหม่ๆจากดาวนะคะเราจะลงคลิปทุกสัปดาห์เลยนะคะยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามละกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมไปดูที่แต่งหน้าด้วยนะลุคนี้นะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย